EP ที่ 22 แล้วค่ะ เลขสวยกำลังดีเลยนะคะ เลขสวย 2 ตัวเลย น้องๆ คนไหนนะคะที่ได้เรียนนะคะติวฟรีกับเราทุกๆวันแล้วนะคะ 22 EP แล้ว ไม่ทราบว่าตอนนี้น้องๆ ติดปัญหาอะไรกันหรือเปล่าคะ ทางเรานะคะอยากให้น้องๆนะคะ ช่วยกันส่ง feedback ค่ะ แล้วก็ช่วยกันส่งข้อติชมนะ เพื่อให้เราเนี่ยนำไปพัฒนาผลงานของเรานะคะ ให้ดียิ่งๆขึ้นไปในทุกๆคลิปเลยค่ะสำหรับวันนี้นะคะ คลิปติวสอบนะคะ ก็ดำเนินรายการนะคะ โดยทีมงานบ้านครูปู้เดอะติวเตอร์อีกเช่นเคยค่ะ รับประกันเลยนะคะว่าชื่อนี้นะคะ ให้สิ่งที่เป็นคุณภาพดีๆ แน่นๆ จัดเต็มแน่นอนค่ะ วันนี้จะคุณภาพดีเหมือนที่เราเมาส์ไว้หรือเปล่านะคะ ต้องลองไปชมด้วยตัวเองค่ะ เชิญรับชมเลยค่ะ
สวัสดีจ้า สวัสดีครับผมสู้สู่สนามสอบกลับมาแล้วกลับมาอีกครั้งหนึ่งเป็น EP ที่เท่าไหร่แล้วก็จำไม่ได้แล้วเยอะเหลือเกินหลากหลาย EP คราวที่ผ่านมาประชาธิปไตยผ่านไปแล้วดังนั้นเรามาเลือกตั้งกันดีกว่า วิชาสังคมศึกษาวันนี้เราจะพูดถึงเรื่องการเลือกตั้ง เขาบอกว่าบุคคลใดที่ถือว่ากระทำผิดกฎหมายการเลือกตั้งตามระบอบประชาธิปไตย โอ้โหบุคคลใดข้อ1ข้อ2ข้อ3หรือว่าข้อ4 1เขาบอกว่าน้อยได้เชิญชวนให้ประชาชนไปใช้สิทธิ์เลือกตั้ง 2 ณรงค์เนี่ยไปซื้อสิทธิ์ขายเสียงของประชาชนอ้าว 3 แจ๊ดบอกว่าช่วยพ่อปิดป้ายหมายประกาศ ผิดประกาศป้ายหาเสียงนั่นเองหรือข้อที่4ครับเข้มแต่งตัวไม่สุภาพเดินเข้าคูหาเลือกตั้งใครถือว่ากระทำผิดการเลือกตั้งตามระบอบประชาธิปไตยชัดเจนและแน่นอนได้ยินแบบนี้คงเป็นข้อไหนไปไม่ได้ลูกเอ๋ยตอบข้อไหนจ๊ะข้อ2นั่นเอง การใช้สิทธิ์ขายเสียง ในเนี้ยแบบเนี้ยรูปแบบของการเลือกตั้งเนี่ยเป็นสิ่งที่ไม่ดีเลย นะครับถือว่ากระทำผิดกฎหมายแน่นอน 100% การเชิญชวนให้ไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งนี่ถือว่าดี ช่วยปิดประกาศ ป้ายหาเสียงก็ถือว่าเป็นการโฆษณานิดนึงนะครับ ให้รู้ว่าเราเบอร์อะไร แต่เราก็ไม่ได้ไปบังคับให้เขาเลือกอะไรอย่างนี้แต่งกายให้สุภาพเข้าคูหาไม่เป็นไรแต่อย่าถึงกับโป๊เปลือยนะครับมันจะเป็นอนาจารมันจะผิดข้อหาอนาจารนะไม่ได้ผิดกฎหมายเลือกตั้งนะแต่งตัวให้ดีก็แล้วกันดังนั้น ข้อ1จึงตอบ2ครับณรงค์ไปซื้อสิทธิ์ขายเสียง ของประชาชนนั่นเองถือว่ากระทำผิดกฎหมายการเลือกตั้งตามระบอบประชาธิปไตยไปดูข้อต่อไปกันดีกว่าครับ มาถึงข้อนี้คุณสมบัติของผู้ที่มีสิทธิ์เลือกตั้ง ต้องมีอายุเท่าใด ดูให้ดีนะเราอายุเท่าไหร่แล้วตอนนี้เราอยู่ปอะไรอยู่มอะไร เราอายุเท่าไหร่เราไปเลือกตั้งได้หรือยัง ไปดูกันครับ ข้อ1เขาบอกไม่ต่ำกว่า10ปีบริบูรณ์2ไม่ต่ำกว่า15ปีบริบูรณ์3เขาบอกว่าไม่ต่ำกว่า18ปีบริบูรณ์หรือว่าข้อ4ครับไม่ต่ำกว่า25ปีบริบูรณ์ข้อไหนดีติ๊กตอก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  ถูกต้องครับตอบข้อ นี้ข้อ3ไม่ต่ำกว่า18ปีบริบูรณ์เนี่ยยังเด็กไป ยังเด็กไป นี่ก็อายุเยอะไปนิดนึงนะครับใช้ข้อนี้แหละไม่ต่ำกว่า18ปีบริบูรณ์ดังนั้นบางคนม.6 สามารถเลือกตั้งได้แล้วบางคนจบม.6 ก่อนถึงจะได้เลือกตั้งดังนั้นไปดูกันเขาบอกว่าก่อนไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งเนี่ยหรือจะไปทำอะไรก็แล้วแต่เกี่ยวกับการเลือกตั้งเนี่ยครั้งไหนๆเนี่ยอันดับแรกเลยเราต้องตรวจสอบก่อนว่าเรามีคุณสมบัติพอที่จะไปเลือกตั้งหรือไม่ นะครับเขาบอกว่าดึง แน่นอนต้องพูดถึงเรื่องสัญชาติ สัญชาติเรามีสัญชาติไทยไหม อายุเราไม่ต่ำกว่า18ปี บริบูรณ์ของในวันที่1มกราคมในปีที่มีการเลือกตั้งหรือเปล่า ข้อ3มีชื่ออยู่ในทะเบียนบ้านไม่น้อยกว่า วันนั่นเอง นั่นแหละโอเคไปดูข้อต่อไปกันดีกว่า เนี่ยไม่อยากเฉลยเยอะถ้าเฉลยเยอะเดี๋ยวรู้ข้อสอบ พูดแบบกักๆไปดูข้อต่อไป ถึงข้อที่3แล้วคุณสมบัติของผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งต้องมีชื่ออยู่ในทะเบียนบ้านในเขตเลือกตั้งนับเป็นเวลาไม่น้อยกว่ากี่วัน อ๋อกี่วันจ๊ะ60 70 80หรือ90วัน ข้อไหนดีครับข้อ1ข้อ2ข้อ3หรือว่าข้อ4เมื่อกี้ครูมาร์คหลุดเฉลยออกไปหน่อยนึงแล้วนะในข้อที่2เขาบอกว่า ผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งนะครับจะต้องดูตรวจสอบตัวเองให้ดีเลยอันดับแรกต้องมีชื่ออยู่ใน ทะเบียนบ้านเนี่ย เป็นเวลาไม่น้อยกว่า90วันลูก90วัน90วันนะจ๊ะแล้วก็ต้องมีอายุไม่ต่ำกว่า18ปีบริบูรณ์ถ้านับจากปีนั้นเป็นปีเลือกตั้งนะ18ปีบริบูรณ์ต้องครบตั้งแต่ มกรา ในปีเลือกตั้งตั้งแต่ในปีเลือกตั้ง รวมถึงต้องนับถือสัญชาติไทยถ้ามีการแปลงสัญชาติมาต้องแปลงมาไม่น้อยกว่า5ปีด้วยกันโอเคนะจ๊ะข้อนี้ง่ายๆชิวๆไปดูข้อต่อไปกันดีกว่า มาถึงข้อนี้ทุกคนต้องรู้เอาไว้เลยครับเขาบอกว่าเมื่อเข้าคูหาเลือกตั้งเราควรทำเครื่องหมายใดในการลงคะแนนเสียง ทำเครื่องหมายผิดอาจจะกลายเป็นบัตรเสียบัตรเขย่งหรือเปล่าไม่ทราบได้นะครับดูให้ดีนะเขาบอกว่า1ต้องทำเครื่องหมายกากบาท2เครื่องหมายวงกลม3เครื่องหมายถูกหรือข้อ4ครับเครื่องหมายยัติพังทำเครื่องหมายอะไรดีเวลาจะไปเลือกตั้งเนี่ยเข้าไปถึงแล้วเนี่ยเข้าคูหากากบาทเข้าคูหาวงกลมเข้าคูหาติ๊กถูกเข้าคูหายัติพังขีดกลางนั่นเองยัติพังตอบข้อไหนลูกตอบด้วยความมั่นใจเลย ใช่ ต้องเครื่องหมายอะไรลูกกากบาท เป็นเครื่องหมายกากบาทเท่านั้นนะจ๊ะเขาบอกว่าผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งควรปฏิบัติตัวให้ดี วันเลือกตั้งไปถึงทำยังไงก่อนดีครับควรเดินทางไปถึง ภายในเวลาที่เขากำหนดนะเวลาราชการลูก8โมงถึงบ่าย3 8นาฬิกาถึง15นาฬิกาแต่ทุกที่ บอกตรงนี้ว่ากำหนดวัน เวลา ช่วงเวลาเดียวกันทั้งประเทศนะ อย่างนั้นเราดูให้ดีอย่างนั้นอย่าสมมติเขาปิดหีบบ่าย3โมง คุณไปถึงบ่าย3โมง5นาที ลงคะแนนเสียงไม่ได้แล้วนะจ๊ะ ต่อไปเมื่อไปถึงครับตรวจสอบ รายชื่อแล้วก็จำหมายเลขของตัวเองให้ดีไปดูให้ดีว่าเราจะเลือกใครหมายเลขนั้นที่เราจะการนั้นเป็นหมายเลขของใครดูให้ดีไม่ใช่เวลาเข้าไปแล้วค่อยอุ้ยนึกไม่ออกค่อยออกมาดูใหม่ไม่ได้นะลูกดูให้ดีทำให้ดีต่อไปเมื่อจำได้แล้วไปหาเจ้าหน้าที่ ที่เขาทำการตรวจสอบ ทะเบียนของเราเนี่ยว่าเราเป็นใครมาจากไหนและอยู่ตรงนี้หรือเปล่าใช่หรือเปล่านำหมายเลขมาให้เขาพร้อมกับแสดงบัตรประจำตัวประชาชนหรือหลักฐานที่ทางราชการออกให้ ต่อมาครับลงมือ พิมพ์ ลงมือพิมพ์ลายนิ้วมือนะครับพร้อมกับเซ็นชื่อให้เรียบร้อย ข้างไหน ข้างขวานะข้างขวานะพิมพ์ลายนิ้วมือ หัวแม่มือข้างขวา หลังจากนั้นรับบัตรลงคะแนนเดินเข้าช่องคูหาเพื่อกากบาท ลงในช่องหมายเลขให้ถูกต้องตามที่เราต้องการกาแค่ในช่องนะลูกบางทีกาทะลักช่องนี่เขาก็ให้เป็นบัตรผีได้เลยนะทำให้ดีนะลูกดังนั้นเมื่อกาเสร็จเรียบร้อยแล้วถูกต้องแล้วพับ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 ไม่ให้ใครเห็นและห้ามส่งต่อใครทั้งสิ้นไปด้วยมือของเราเดินไปถึงหน้าเจ้าหน้าที่หย่อนลงในหีบบัตรเลือกตั้งให้เรียบร้อยต่อหน้ากรรมการเท่านั้นเองง่ายแสนง่ายต่อการเลือกตั้งแต่ละครั้ง4 ปีมี1หนนะครับไปดูกัน ข้อต่อไปดีกว่าจะเป็นอย่างไร เรามาดูกันคำถามเขาบอกว่าข้อใดคือตัวย่อของสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร เราจะเลือกเขาแล้วเนี่ยเรารู้ไหมตัวย่อเขาใช้อะไรสทสวสสหรือว่าสจ อันไหนดีลูกติ๊กตอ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 ก ฮะ ถูกต้องสมาชิกผู้แทนราษฎรก็คือสสนั่นเองสทคืออะไรสทคืออะไร เทศบาลคือสมาชิกสภาเทศบาลนี่มันบวมเกินไปหรือเปล่าในตัวหนังสือนะสว สวสว สมาชิกสมาชิกอะไรลูก สมาชิก วุฒิสภานั่นเอง สมาชิกวุฒิสภาสสสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรสจ สมาชิก สภา อะไร จจจจก็จังหวัด จังหวัด จังหวัดจ้า โอเค เรียบร้อยครับสทคือสมาชิกสภาเทศบาลสวคือสมาชิกวุฒิสภาสส คือตัวย่อของสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรส่วนข้อ4สจสมาชิกสภา จังหวัดนั่นเอง เรียบร้อยครับ5ข้อจบไปกับข้อสอบเกี่ยวกับการเลือกตั้ง ศึกษา ของแบบนี้ถึงเราเนี่ยยังเรียนไม่ถึง ถึงเราเนี่ยยังไม่มีหน้าที่นั้นแต่เราสามารถเรียนรู้มันได้ เอาไปบอกคุณพ่อได้เอาไปบอกคุณแม่ได้ปู่ย่าตายายก็ได้เรื่องแบบนี้เล่าสู่ต่อ เล่าสู่กันฟังเล่าสู่กันไปเล่าต่อๆกันไป ยากบ้างง่ายบ้างคละเคล้ากันไปขอให้เด็กๆตั้งใจสู้สู่สนามสอบสวัสดีจ้ะ
และนี่นะคะเป็นเพียงแค่ส่วนหนึ่งในการเรียนการสอนนะคะ ที่บ้านครูปู้เดอะติวเตอร์ค่ะสำหรับท่านใดนะคะที่ดูคลิปติวฟรีแล้วนะคะ ก็อยากที่จะมาสมัครเรียนพิเศษกับเรานะคะ ตอนนี้เราขอเปิดรับเฉพาะช่องทางออนไลน์ก่อนนะคะ ที่หน้าร้านที่สถาบันตอนนี้เรายังไม่ได้เปิดนะคะ เนื่องจากสถานการณ์โควิดนั่นเองค่ะถ้ายังไงนะคะก็รบกวนนะคะน้องๆทุกคนนะคะ ฝากกดติดตามข่าวสารทาง Channel YouTube หรือว่าทางเพจคลิปติวฟรีของแต่ละช่วงชั้นนะคะ หรือว่าจะเป็นทางเพจบ้านครูปู้เดอะติวเตอร์เพื่ออัปเดตข่าวสารนะคะว่าเราจะเปิดสอนอีกทีกันเมื่อไหร่นะคะ แต่ถ้าหากว่าเป็นทางช่องทางการสอนออนไลน์นะคะ แบบตัวต่อตัวหรือเป็นแบบกลุ่มย่อย ตอนนี้เราเปิดแล้วค่ะ สามารถที่จะทักเข้ามานะคะ สอบถามรายละเอียดนะคะ ได้ตามที่ขึ้นอยู่ตรงนี้เลยนะคะ แล้วเจอกันนะคะในคลาสเรียนค่ะ